สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ สำหรับใครที่กำลังวางแผนจะไปเที่ยวประเทศจีน หรืออยากพูดคุยเรื่องอากาศกับคนจีนได้อย่างมั่นใจ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับคำศัพท์ภาษาจีนที่เกี่ยวกับฤดูกาล สภาพอากาศและอุณหภูมิ ซึ่งเป็นคำที่ใช้บ่อยมาก ทั้งเวลาเดินทาง เวลาสอบถามข้อมูล หรือจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้หมดเลยค่ะ แค่รู้คำเหล่านี้ไว้ ก็ช่วยให้การเที่ยวของเราราบรื่นและสนุกมากขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ
季节。
ฤดูกาล
春天，
ฤดูใบไม้ผลิ
夏天，
ฤดูร้อน
秋天，
ฤดูใบไม้ร่วง
冬天。
ฤดูหนาว
天气。
สภาพอากาศ
晴天，
วันแดดออก
阴天，
วันที่มีเมฆมาก
多云，
เมฆเยอะ
下雨，
ฝนตก
下雪，
หิมะตก
刮风，
มีลมพัด
雷雨，
ฝนฟ้าคะนอง
温度，
อุณหภูมิ
热，
ร้อน
冷，
หนาว
凉快，
เย็นสบาย
潮湿，
ชื้น
干燥，
แห้ง
暴风雨，
พายุฝน
台风，
ไต้ฝุ่น
雾，
หมอก
大雾，
หมอกหนา
霜，
น้ำค้างแข็ง
冰雹，
ลูกเห็บ
闪电，
ฟ้าแลบ
打雷，
ฟ้าร้อง
彩虹，
รุ้งกินน้ำ
温暖，
อบอุ่น
炎热，
ร้อนอบอ้าว
寒冷，
หนาวเย็น
气温，
อุณหภูมิอากาศ
高温，
อุณหภูมิสูง
低温。
อุณหภูมิต่ำ
ต่อมาเรามาดูตัวอย่างประโยคที่เรานำมาฝากกันนะคะ
请问今天天气怎么样？
ขอถามว่าวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง
需要带雨伞吗？
ต้องพกร่มไหม
今天下雨吗？
วันนี้ฝนจะตกไหม
明天天气会变冷吗？
พรุ่งนี้อากาศจะหนาวขึ้นไหม
今天天气很好。
วันนี้อากาศดีมาก
外面在下雨。
ข้างนอกฝนตกอยู่
明天会很冷。
พรุ่งนี้จะหนาวมาก
夏天的时候很热。
ช่วงฤดูร้อนอากาศร้อนมาก
冬天常常下雪。
ฤดูหนาวมักจะมีหิมะตก
我喜欢春天的天气。
ฉันชอบอากาศในฤดูใบไม้ผลิ
今天是阴天，没有太阳。
วันนี้ฟ้าครึ้มไม่มีแดด
外面刮风了。
ข้างนอกมีลมพัด
气温是二十五度。
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา
彩虹真漂亮。
รุ้งกินน้ำสวยมากเลย
你要带雨伞吗？
คุณจะเอาร่มไปไหม
今天有雷雨，别出门。
วันนี้มีพายุฝนฟ้าคะนอง อย่าออกไปข้างนอก
外面有雾，小心开车。
ข้างนอกมีหมอก ขับรถระวังด้วย
今天太阳很大，记得擦防晒。
วันนี้แดดแรงอย่าลืมทาครีมกันแดด
现在是秋天，天气很凉快。
ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงอากาศเย็นสบาย
天气预报说明天会下雪。
พยากรณ์อากาศบอกว่าพรุ่งนี้จะมีหิมะตก
你喜欢哪一个季节？
คุณชอบฤดูไหน
今天是多云，不是晴天。
วันนี้มีเมฆมากไม่ใช่วันแดดออก
外面下冰雹了，太危险了。
ข้างนอกมีลูกเห็บตกอันตรายมาก
我怕冷，所以不喜欢冬天。
ฉันขี้หนาวเลยไม่ชอบฤดูหนาว
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคำศัพท์ภาษาจีนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะช่วยทุกคนสื่อสารได้อย่างใจมากขึ้น เวลาที่ต้องไปเที่ยวหรือพูดคุยกับชาวจีน อย่าลืมฝึกพูดบ่อยๆนะคะ คำเหล่านี้ใช้ได้จริงแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคำศัพท์ภาษาจีนดีๆในตอนต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ